การไม่เสริมตัวผู้เล่นในตลาดมกราคมนี่กลายเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมหันต์ทันทีครับเพราะเมื่อช่วงหัวค่ำที่วันพุธที่ผ่านมานั้นอาร์เซนอลได้รับข่าวร้ายเมื่อนักข่าวระดับ tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีนรายงานว่าไคฮาแวร์ตบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงมีโอกาสสูงที่จะพลาดเกมที่เหลือของซีซั่นนั่นก็หมายความว่าอาร์เซนอลจะไม่เหลือผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าแม้แต่คนเดียวซึ่งปัญหานี้แหละครับเป็นสิ่งที่แฟนปืนทุกคนต่างกังวลและกลัวมาตลอดและสุดท้ายมันก็มาเกิดเร็วกว่าที่คาดนั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงความสะเพร่าของบอร์ดบริหารที่ไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นมาในตลาดหน้าหนาวด้วยเหตุผลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจจนลืมในส่วนของผลประโยชน์จากเกมการแข่งขันอยากจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานไปเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์แบบจัดหนักจัดเต็มจนลืมไปว่าไคฮาแวร์ตเป็นศูนย์หน้าหนึ่งเดียวของทีมในตอนนี้ว่าแล้ววันนี้ขอบสนามนะครับจะพาวิเคราะห์วิกฤตของอาร์เซนอลว่ามิเกลอาร์เตต้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ หากเรากวาดสายตาไปดูตัวผู้เล่นตำแหน่งตัวรุกของอาร์เซนอลณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าปวดหัวแทนอาร์เตต้าเลยครับเพราะนอกจากจะได้รับข่าวร้ายทางด้านกาบเรียลมาติเนลลี่ต้องพักยาวไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนเชซุสเจ็บ เอ ซี แอล ปิดเทอมยาวไปก่อนหน้านี้ส่วนบูกาโยซากานะครับกว่าจะฟิตลงสนามคงต้องรอไปอย่างต่ำๆเดือนมีนานั่นทำให้ตัวเลือกแผงเกมรุกของปืนใหญ่ตอนนี้ครับเหลือเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นสื่อต่างประเทศได้วิเคราะห์ก่อนที่ตลาดมกราคมจะปิดตัวว่าไคฮาแวร์ตที่เป็นหน้าเป้าตัวคนเดียวสุดท้ายดันบาดเจ็บขึ้นมาใครจะมารับหน้าที่ในส่วนนี้แทนและแม่งก็เกิดขึ้นจริงๆสุดท้ายหวยไปออกที่มิเกลเมริโนซึ่งเป็นแผนฉุกเฉินที่มิเกลอาร์เตต้าได้ไอเดียมาจากมารุยานเฟไลนี่อดีตเพื่อนร่วมทีมที่สมัยค้าแข่งด้วยกันที่เอเวอร์ตันที่เจ้าตัวนะครับมักถูกขยับมาเล่นตำแหน่งกองหน้าจำเป็นในช่วงเวลาที่ทีมขาดกองหน้าตัวหลักส่วนทางเลือกที่เห็นอื่นๆนะครับก็จะมีราฮิมสเตอร์ลิงที่เคยเล่นตำแหน่งกองหน้ามาแล้วสมัยที่ค้าแข่งกับแมนซิตี้กับเชลซีแต่ขอบอกตามตรงครับด้วยฟอร์มของสเตอร์ลิงตอนนี้เล่นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดยังห่วยแตกการที่ต้องจะมารับบทตำแหน่งศูนย์หน้าจำเป็นคงจะเป็นเรื่องที่แฟนปืนน่าจะหนักใจไม่เอาอยู่ไม่น้อยส่วนการดันผู้เล่นดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าสนใจตำแหน่งกองหน้าก็เห็นจะมีแค่คายอนเอ็ดเวิร์ดกองหน้าชาวจาเมกาวัยยี่สิบเอ็ดปีที่มีโอกาสขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วในช่วงที่ผ่านมาผลงานในทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับจัดว่าโดดเด่นไม่ใช่น้อยลงสนามไปทั้งหมดสิบนัดมีส่วนร่วมเก้าประตูแบ่งเป็นเจ็ดประตูกับอีกสองแอสซิสต์แน่นอนว่าการดันผู้เล่นจากอะคาเดมี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจแต่มันก็มีความเสี่ยงสูงมากหากนักเตะคนนั้นรับความกดดันและสามารถฉายแสงออกมาได้ก็จะเป็นผลดีต่อทีมแต่ถ้าหากเกิดในทิศทางตรงกันข้ามนะครับอนาคตของดาวรุ่งคนนี้อาจจะดับวูบไปยาวๆเลยก็ได้เหมือนกันและทางเลือกสุดท้ายนั่นคือการเสริมทัพกับนักเตะฟรีเอเย่นโดยมีนักเตะที่น่าสนใจอยู่ตอนนี้นั่นคือดิเอโก้คอสตาที่ปัจจุบันตอนนี้นะครับเป็นผู้เล่นไร้สังกัดซึ่งตอนนี้ถ้าปืนจะเอานะครับก็สามารถเซ็นสัญญามาร่วมทีมได้ทันทีแถมตัวคอสตาเองนะครับก็มีประสบการณ์โชกโชนในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้วกับวูฟแฮมตันและเชลซี ตัวคอสตาเพิ่งหมดสัญญากับทีมไปเมื่อปลายปีที่แล้วนั่นทำให้ระดับความฟิตอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมและแน่นอนว่าความฟิตของคอสตานะครับอยู่ในระดับที่ดีกว่าผู้เล่นไร้สังกัดฟรีเอเย่นหลายคนที่ไม่ได้ลงสนามมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแน่นอนทิศทางของทัพปืนใหญ่จะเป็นอย่างไรมิเกลอาร์เตต้าจะแก้ปัญหาจุดนี้ได้หรือไม่คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์